คิดยกกำลังสองวันนี้ดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI นะคะย้อนรอยวิกฤตที่เกิดขึ้นที่เป็นฟองสบู่และน่าจับตามองถึงกระแสเกี่ยวกับความนิยมคริปโตในยุคปัจจุบันค่ะ สัปดาห์ก่อนดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับบิตคอยน์นะคะคริปโตเคอเรนซีนอกจากบิตคอยน์แล้วหลายๆสกุลก็ราคาตกลงอย่างฮวบฮาบแล้วอาจจะกำลังเกิดคำถามนะคะว่าปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นหรือว่าราคาที่ลดลงแบบนี้กำลังสะท้อนวิกฤตอื่นๆอย่างไรด้วยค่ะช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะเรื่องของคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ก็ไม่ได้จำกัดวงเฉพาะเรื่องของ วิกฤตในปัจจุบันนะคะอาจารย์สะท้อนไปยังอดีตได้ด้วยนะคะ
แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนในโลกก็คือธรรมชาติมนุษย์ครับมนุษย์อยากรวยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เรื่องเศรษฐกิจฟองสบู่มันก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกครับวันนี้มาดูกันจากประวัติศาสตร์ฟองสบู่สู่คริปโตเมเนียครับ
แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบคริปโตหรือว่าเชื่อมั่นก็อาจจะมีคำถามมากมายเช่นเดียวกันนะคะถึงอนาคตแต่อย่างน้อยเราย้อนกลับไปดูก่อนนะคะว่าฟองสบู่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมีอะไรกันบ้างค่ะ
บิตคอยน์นะครับและเงินคริปโตนะครับเป็นสิ่งที่ราคาผันผวนอย่างยิ่งนะครับแล้วคนจำนวนมากโดยเฉพาะนักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นฟองสบู่ครับแล้วถ้าเกิดเราศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเราจะพบว่ามีประวัติศาสตร์จำนวนมากมายนะครับที่คนไปตื่นเต้นนะครับกับเรื่องต่างๆเต็มไปหมดเรียกว่าเมเนียนะครับหรือความบ้าคลั่งนะครับมาจนถึงการตื่นตระหนกเวลาราคามันตก panic นะครับไปจนถึงเศรษฐกิจพังทลายหรือว่า crash มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับมีหนังสือของศาสตราจารย์ชาลส์คินเดอร์เบอร์เกอร์นะครับซึ่งเป็นหนังสือคลาสสิกครับสำหรับวงการการเงินนะครับที่ควรจะต้องศึกษากันเพื่อเข้าใจโลกในปัจจุบันด้วยครับ
แต่คนก็อาจจะมีความรู้สึกว่ากังวลกันเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงควรจะต้องย้อนรอยกลับไปดูฟองสบู่ที่เคยเกิดขึ้นคะอาจารย์
มาร์ค ทเวนนะครับซึ่งเป็นนามปากกาของนักเขียนมีชื่อนะครับเคยกล่าวไว้ว่าประวัติศาสตร์นะครับมันอาจจะไม่เคยซ้ำรอยจริงๆแต่มันก็เกิดขึ้นคล้ายๆกันครับแล้วประวัติศาสตร์ของการเกิดเศรษฐกิจฟองสบู่มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกครับวันนี้ขอเล่าสัก 3-4 เรื่องที่น่าสนใจครับว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันแตกต่างในปัจจุบันกับบิตคอยน์กับคริปโตนะครับจริงๆแล้วมันมีอะไรหลายอย่างครับที่มันก็เหมือนในอดีตครับ
โดยเฉพาะอย่างเรื่องของดอกทิวลิปหรือว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นเรื่องที่คนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะโดยเฉพาะเรื่องดอกทิวลิปนะคะอาจารย์
เรื่องทิวลิปนะครับเป็นดอกไม้นะครับซึ่งเป็นดอกไม้สวยนะครับแต่ทราบไหมครับว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งดอกทิวลิปนะครับกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีคนไปลงทุนกันดอกทิวลิปนะครับแต่เดิมนะครับไม่ใช่ดอกไม้ในยุโรปครับนำเข้าจากอาณาจักรออตโตมันนะครับและเป็นสัญลักษณ์ของการมีฐานะนะครับเพราะมันเป็นสินค้านำเข้าหรูหรานะครับแต่ว่าในช่วงปี 1634 ต่อเนื่องไป 2-3 ปีครับ มันเกิดปรากฏการณ์ฟองสบู่ดอกทิวลิปครับเพราะตอนนั้นมีการค้นพบดอกทิวลิปแตกสีนะครับดอกทิวลิปแตกสีก็คือในดอกทิวลิปดอกหนึ่งนะครับไม่ได้มีสีเดียวแต่ว่ามีสีอื่นแทรกมานะครับทำให้ราคามันพุ่งขึ้นมากตอนนั้นคนไม่ทราบนะครับว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสทำให้สีมันเพี้ยนไปนะครับชาวบ้านนะครับคนงานนะครับต่างแห่กันมาลงทุนในดอกทิวลิปครับราคาก็พุ่งสูงขึ้นนะครับจนบางตำรานะครับบอกว่าราคามันพุ่งสูงขึ้นนะครับสูงเป็น10เท่าของค่าแรงช่างฝีมือทั้งปีซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงจริงๆแต่สุดท้ายครับคนที่ซื้อมานะครับซึ่งไม่ได้ซื้อไปใช้อะไรหรอกครับเพราะดอกไม้ก็คงใช้ประดับได้แค่นั้นซื้อมาเพื่อหวังจะขายต่อสุดท้ายพบว่าซื้อมาราคาสูงไม่มีคนซื้อต่อไปฟองสบู่ก็เริ่มแตกครับแล้วคนที่ซื้อมาก็เริ่มเดือดร้อนหมดเนื้อหมดตัวกันไปครับนี่ก็คือประวัติศาสตร์อันโด่งดังเรื่องความคลั่งดอกทิวลิปครับคนเราอาจจะนึกว่ายุคนี้นะครับมีเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดแต่จริงๆเทคโนโลยีในโลกก้าวกระโดดมาแล้วหลายครั้งครับเพราะฉะนั้นเมื่อเทคโนโลยีก้าวกระโดดก็จะมีนิทานนะครับบอกว่าโลกเข้าสู่ยุคใหม่แล้วโลกจะไม่เหมือนเดิมกฎกติกาหลักวิชาหลักคิดเดิมๆใช้ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับเช่นการเกิดฟองสบู่รถไฟเกิดขึ้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครับยุคนั้นมีการสร้างทางรถไฟในอังกฤษมีการเสนอโครงการต่างๆมากมายเพราะคิดว่านี่คือธุรกิจแห่งอนาคตครับคนจึงไปแห่ซื้อหุ้นบริษัทรถไฟกันแต่ว่าทำไปทำมาฟองสบู่ตัวนี้นะครับก็ไปไม่รอดเพราะว่าหลายโครงการมันไม่คุ้มนะครับที่จะสร้างขึ้นมาคือเป็นทางรถไฟที่จะไม่มีคนมาใช้รถไฟในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ครับก็เกิดฟองสบู่ .com นะครับในยุคการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนั้นคือโทรศัพท์ 3G แห่ประมูลคลื่น 3G ด้วยเม็ดเงินมโหฬารนะครับแล้วก็สร้างเคเบิลใต้ทะเลนะครับเพื่อเชื่อมต่อเพื่อรองรับยุคแห่งอินเทอร์เน็ตครับสุดท้ายคนก็ไปแห่ซื้อหุ้นบริษัทเทคโนโลยีแล้วก็เกิดปรากฏการณ์คล้ายๆกันนะครับก็คือหลายโครงการนะครับก็ทำจริงออกมาสำเร็จไม่ได้คนก็ขาดทุนกันไปทั้งรถไฟและก็อินเทอร์เน็ตครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงเพราะฉะนั้นมันจึงคงอยู่ในโลกเราในปัจจุบันยังได้ใช้กันอยู่แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ชี้ว่าการเปลี่ยนเทคโนโลยีมักทำให้เกิดฟองสบู่แล้วคนในสมัยนั้นก็ดูไม่ออกเป็นฟองสบู่จนกระทั่งมันแตกออกมาแล้วจึงจะเข้าใจครับ
อย่างฟองสบู่เรื่องอสังหาริมทรัพย์ซับไพรม์ที่สหรัฐตอนแรกคนก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าซื้อบ้านแล้วจะกลายเป็นฟองสบู่ได้นะคะ
ใช่ครับคนมักไปคิดว่าไปซื้อหุ้นบริษัทนะครับมันเป็นของที่จับต้องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดฟองสบู่ได้แต่บ้านนะครับมันเป็นของจับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นมันคงไม่เกิดฟองสบู่หรอกโดยเฉพาะการที่ที่ดินมีจำกัดครับในยุคนั้นสมัยนั้นคนก็เชื่อว่าราคาบ้านนะครับเป็นสิ่งที่ไม่มีทางตกลงได้ครับราคาบ้านสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่า100 ปีครับเพราะฉะนั้นคนก็คิดว่ามันจะต้องสูงไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งนะครับการปล่อยซื้อบ้านนะครับไปไกลแล้วคนซื้อบ้านไม่ได้ซื้อเพื่ออยู่แต่ซื้อเพื่อเก็งกำไรเพื่อขายต่อพอหาคนมารับซื้อต่อไม่ได้ก็เกิดปรากฏการณ์คล้ายๆดอกทิวลิปอีกเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็เกิดเศรษฐกิจถดถอยฟองสบู่แตกนะครับแล้วไม่ใช่เฉพาะคนที่มีบ้านเดือดร้อนแต่เดือดร้อนกันทั้งระบบเศรษฐกิจเดือดร้อนกันไปทั่วโลกเลยนะครับสุดท้ายราคาบ้านค่อยๆกลับมาเพราะอย่างน้อยบ้านใช้อยู่ได้ปล่อยเช่าได้นะครับคือใช้ประโยชน์ได้จริง
แต่ในช่วงเวลานี้แน่นอนนะคะคนก็เชื่อมั่นในบิตคอยน์กันมากแล้วก็เป็นกระแสทั่วโลกด้วยนะคะชั่งน้ำหนักอย่างไรคะในช่วงเวลานี้
ใครจะเชื่ออย่างไรเป็นของห้ามไม่ได้นะครับท่านไหนมีสตุ้งสตังอยากไปเล่นเก็งกำไรอะไรนะครับผมก็คิดว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของท่านนะครับเพียงแต่ว่าจะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่หลงแห่ตามไปด้วยแล้วไม่มีความพร้อมไม่มีความเข้าใจเกมในรอบนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการตื่นตัวในเรื่องของ Bitcoin กับคริปโตเคอเรนซีไม่ได้ไปเฉพาะคนที่มีสตังค์นะครับแล้วลงทุนเก็งกำไรกันแต่ไปถึงคนจำนวนมากนะครับแม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นอายุ 14 ปีที่ปรากฏเป็นข่าวและผมคิดว่าก็คงจะมีคนจำนวนแบบนี้อีกไม่น้อยครับตอนนี้ราคาบิตคอยน์ราคาคริปโตยังสูงอยู่คนก็ยังคิดว่ามันไปกันได้แต่วันหนึ่งครับมันอาจจะมีจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านมาช่วยกันศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อมองโลกปัจจุบันให้เข้าใจให้ดีขึ้นด้วยครับ
อนาคตก็เป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยากนะคะแต่อย่างน้อยถ้าได้รับรู้ว่าในอดีตเคยเกิดวิกฤตอย่างไรแล้วมีปัญหาอย่างไรก็อาจจะช่วยเป็นข้อมูลสำหรับปัจจุบันเพื่อคาดการณ์หรือว่าดูอนาคตด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและวิดีโอที่น่าสนใจมากมายค่ะ